นี่จ้ะทุกคนอาหารของเรายั่วๆจ้า นี่เลยนี่เลยนะคะ สายแซบอย่างเรานะคะ สายแซบอย่างเรานะคะ ทุกคนดูดูดู ดูนะจ๊ะ ต้มยำรวมมิตรนะคะ ทุกคนต้มยำรวมมิตรนะคะ ทะเล กุ้ง มีหมดนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นหมูเป็นเห็ดนะคะ หมูเห็ดเป็ดไก่มีหมดนะคะ ทะเลนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกะเพราหมูนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยเด้อนั่นน่ะพริกน้ำปลาจ้านะคะ ทุกคนนี่ แล้วก็ที่สำคัญเลยก่อนกินข้าวทุกครั้งนะคะ ทุกคนตัวช่วยของเราในการบล็อกแป้งบล็อกไขมันนั่นก็คือโบต้าพีโปรตีน2แคปนะคะโบต้าพีพลัส2แคปนะคะ ช่วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันได้ดีมากนะคะ กินก่อนอาหารนะคะ โปรตีนเบส2แคปโปรตีนพลัส2แคปนั่นเองนะคะ พอเรากินอาหารที่เราชื่นชอบที่เรารักเสร็จแล้วนั่นเองนะจ๊ะทุกคนเราก็จะตามด้วย พรีไบโอ2แคปนะคะ ช่วยย่อยอาหารนั่นเองนะจ๊ะนี่เลยทุกคน สายแซบอย่างเราขาดไม่ได้เลยก็คือตัวช่วยดีๆ นั่นเองจ้า สนใจทักแชทมาได้เลยนะจ๊ะทุกคน